เธอคือใคร เธอเป็นอะไร ฉันเคยเจอเธอมาก่อน
เธอจะเจอฉันได้ยังไง ฉันไม่เคยขึ้นไปบนบก ฉันอยู่ในน้ำอยู่ในน้ำกับปลา เธอเล่นเป็นโจรสลัด ฉันเล่นเป็นนางเงือกที่เธอเธอจับเธอเธอหว่านแหจะเอาปลาแต่ฉันเป็นนะ
โอเค ไพเรตเหรอ เธอคือใคร เธอเป็นอะไร ฉันเคยเจอเธอมาก่อน
เธอจะเจอฉันได้ยังไง ฉันไม่เคยขึ้นไปบนบก ฉันอยู่ในน้ำอยู่ในน้ำกับปลา
แต่ฉันเคยเจอเธอมาก่อน ย้อนไป สามสิบห้าวันที่แล้ว ฉันเจอเธออยู่ในน้ำแห่งนี้
เธอคงจำคนผิดแล้วแหละ เพราะฉันเพิ่งเกิดเมื่อวาน ฉันเป็นนางเงือกเกิดใหม่เพิ่งเกิดเมื่อวาน ฉันเป็นนางเงือกเกิดใหม่เพิ่งเกิดเมื่อวาน ฉันเกิดมาจากปลาหางนกยูงปลาหางนกยูงคลอดฉันออกมา
ปลาหางนกยูงฉันชอบปลาหางนกยูงเพราะว่าปลาหางนกยูงหางสวยหน้าใสและที่สำคัญฉันชอบเธอเธอคือคนที่ฉันตามหามานานนานหลายปี
ใช่ แกฉันเพิ่งเกิดได้เมื่อวานไง เธอจะมาอย่างไร ฉันไม่เข้าใจ
ทำไมฉันจะ
เธอจะพากผู้เยาว์ฉัน ฉันเป็นนางเงือก
ทำไมฉันจะทำไม่ได้ฉันทำได้หมดไม่มีกฎเกณฑ์ในท้องทะเล